ตัวแม่มาเอง มดดำ คชาภา เผยสถานะความสัมพันธ์ เวียร์เบลล่า ยังไม่เลิกกัน ต้องบอกว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างใจกันขึ้นมาบ้าง เมื่อตัวแม่วงการอย่าง มดดำ คชาภา เผยสถานะความสัมพันธ์ล่าสุด เวียร์เบลล่า ยังไม่เลิกกัน ทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่าง บอยวันบันเทิง นั้นได้กล่าวกลางรายการว่า พระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่า ราณี ได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีโดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง โดยเป็นการตกลงจบกันด้วยดี และก่อนมีข่าวสะเทือนวงการ เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์ถึงเบลล่า ราณีก่อนยุติความสัมพันธ์ ปิดฉากรัก เก้า ปี โดยรูปภาพคู่สุดท้ายในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ถึงเบลล่า ราณี ระบุข้อความว่าขอบคุณ ไมค์กำลังใจ ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นล่าสุดเป็นรูปอีโมจิร้องไห้ และคอมเมนต์ภาวนาว่าข่าวการเลิกราครั้งนี้ ขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างใจกันขึ้นมาบ้าง เมื่อตัวแม่วงการอย่างมดดำ คชาภา เผยสถานะความสัมพันธ์ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่า ราณี ยังไม่เลิกกันโดยมดดำ คชาภา ก็ได้กล่าวในรายการว่าเวียร์เบลล่ายังไม่เลิกกันหรอกถามคนรอบๆตัวที่ไปถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬเบลล่าไม่เห็นจะเศร้าเลย เขาบอกยังคุยกันอยู่แต่จะงอนหรืออะไรกันอยู่ไม่รู้ป้อมวินิตที่อยู่ด้วยกันล่าสุดบอกว่า เวียร์เบลล่ายังคุยกันอยู่แต่รอสองคนพูดจะดีที่สุด